สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ ตอนนี้ก็ไปไหนไม่ได้นะมันจะเป็นช่วงโควิดนะครับผม ช่วงโควิดก็จะอยู่ที่กทมนะครับ อยู่ที่บ้านกทมที่หน้าบ้านจะเป็น บ้านหลังเล็กๆครับเป็นทาวน์เฮาส์หลังเล็กๆนะครับ พออยู่ได้ด้านหน้าก็จะมี ต้นมะยมเล็กๆอยู่ต้นหนึ่งนะครับ ที่ในการปลูกต้นมะยมก็จะยากหน่อยเพราะว่า ต้นมะยมจริงๆเนี่ย เขาจะมีโคนแล้วรากเขาจะชอนชัยไปด้านล่าง ผมก็เลยให้ น้องๆเข้ามาต่อตรงนี้ให้ ต่อที่จะเป็นถังเพื่อที่จะใส่ดินไม่งั้นเขาจะอยู่ไม่ได้นะครับผมแต่ทนมากนะต้นนี้ทนจริงๆครับตอนที่น้ำท่วมปี54นะครับผม เขาไม่ตายอ่ะ น้ำท่วมจริงๆแล้วเมื่อตอนปี54อยู่ประมาณนี้ นี่ครับอยู่ประมาณนี้เลย นี่อยู่ประมาณนี้เลย ท่วมอยู่ประมาณ2เดือนนะครับท่วมอยู่2เดือนเหลือเชื่อไหมครับ แล้วก็จะมีต้น อะโวคาโดนะนี่ครับ เกิดเฉยเลยครับอะโวคาโดนี่ครับ มาดูนะครับอะโวคาโด นี่ครับเดี๋ยวจะพาไปชมลูกของ มะยมนะพาไปชมมะยมนะครับนี่มะยม นี่ด้านนี้ รู้สึกแมงจะไม่มีแล้วมั้งวันนี้ นี่ครับ ต้นเขาจะไม่ใหญ่แล้วนะครับเพราะว่ากทมจะไม่มีพื้นที่ อะโวคาโดเราก็เกิดเฉยเลย เอามากินแล้วก็เขางอกเองนะครับอะโวคาโดผมไม่รู้หรอกว่าอะโวคาโดน่าจะใช่แหละครับ นี่ครับ นี่ดูตรงนี้ ไล่ไปเลยนะครับ ถ้ามีช่อใหญ่ก็จะให้ดูด้านบนครับ นี่ครับ ให้ดูด้านบนเลย นี่ครับ นี่ครับ แมงยังอยู่นะครับนี่แมง เขายังอยู่ นี่ครับช่อใหญ่มาก ช่อเขาจะใหญ่มากเลยนะครับนี่ครับ ช่อใหญ่นู่นอีกช่อนึง แต่ยังไม่โตเต็มที่นะครับผม ญาติพี่น้องใครผ่านมาก็แวะมาชิมได้นะครับเอาไปชิมกันได้ อัญเชิญเลย ต้นมันเล็กพาดูด้านบนนะครับนี่ด้านบน นี่ครับด้านบน ด้านบน แล้วก็จะมีช่อใหญ่เลยก็จะตรงนี้แหละครับช่อใหญ่ อ่ะ เราไปดูช่อใหญ่ ใหญ่จริงๆอันนี้ ช่อใหญ่ ช่อใหญ่นะครับนี่ช่อใหญ่ นี่ครับ ตัวใหญ่พอสมควรนะครับนี่ครับ นี่ครับ ช่อใหญ่ นี่ ช่อใหญ่มากเลยนะครับใหญ่มากๆตรงนี้น่าจะเป็นช่อที่ใหญ่โอ้ยข้างบนก็ใหญ่นะครับ นี่ ก็มีแมงยังมีแมงอยู่นะครับนี่แมงตัวที่เขียว ผมไม่ทราบว่าเป็นแมงอะไรนะครับเดี๋ยว มีช่อด้านบนนี่ช่อ ตัวนี้ใหญ่มาก ไม่เปรี้ยวนะไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยวนะ ทางนี้ก็จะเป็น มีแมงด้วยนะยังมีแมงไอตัวเขียวๆอยู่ ผมไม่ทราบว่าเป็นแมงอะไรนะ แมงตัวนี้เป็นแมงเขียวๆนี่ครับ แมงเขียวๆอยู่ ดูจอด้านนี้เห็นชัดเลย นี่นะครับ อลังการเลยนะครับอลังการ